คิว คิวย่ามมันย่ามย่ามลิโอขึ้นนั่นยืน support มันดีๆเด้อ เอาบอลยะ
พบล็อกบิว เอฟซีนะครับ เป็นการแข่งขันแบบพ้นพ้นหมด
ขนาดมาด้วยทำ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพล.อีสานบ้านโนน คลิปนี้ มาติดตาม หลานชายนะครับมาเตะบอลนะครับ อายุไม่เกินเก้าปีนะพี่น้องบอลเด็กน้อย นะครับเป็นการปลูกฝังตั้งแต่น้อยๆนะครับให้มีใจฮัก รักการกีฬานะครับดีกว่าไปเล่นทางอื่นนะครับ นี่นัดแรกนะครับนัดแรก สิเป็นจังใดนะครับของบอล อายุเก้าปีนะครับไม่เกินเก้าปีของ วันนี้หลานชายก็มาเตะนั่นเป็นกัปตันทีมอีกต่างหากพี่น้อง ไปเมืองว่าผลสกอร์สิออกมาจังใดพี่น้อง นัดแรกเจอกับผีโขนอะคาเดมี่นะพี่น้อง กับทีมโรงเรียนบ้านหิงอมนนสร้างไผ่ เมืองสกอร์ออกมาจะเป็นแบบใดนะครับ ระหว่างทีมโรงเรียนวัดนะกับอะคาเดมี่
ให้เป็นนักเตะที่มีคุณภาพนะครับ ในนามของ ยังอยู่ที่แดนของหินงมสร้างไฟเป็นส่วนใหญ่นะครับเลยสมัยใหญ่แค่ แต่ว่า เหนียวนะครับยังไม่พลาดแล้วผู้รักษาประตูของหินงมสร้างไฟเปิดขึ้นมาว่ากันใหม่แล้วครับจะพลิกหนีให้ออกไปติดผู้เล่นของผีโขนยังได้ที่ผู้เล่นของหินงมเปิดคืนหลังมาตั้งเกมกันใหม่ ดังนั้นเอาแล้วเปลี่ยนแย่งได้ที่ผู้เล่นหมายเลขแปดเมียไก่แล้วอยู่แล้ว การเปลี่ยนตัวให้เดินมาที่กลางสนามนะครับ มาแจ้งกรรมการที่กลางสนาม เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนจุดเดียวที่กลางสนามนะครับแต่ เรียกเอาเลยนะครับแต่แค่ขอแค่มาเปลี่ยนตรงกลางก็พอนะครับ เข้าเข้าออกได้เปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้าได้นะครับ มาที่ผู้เล่นหมายเลขพลิกสวยเดียวนะครับให้ไปที่ สิบ แปดเออจังหวะ เราจะแข่งครึ่งละสิบสองนาทีนะครับในรุ่นนี้ มาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบหกเตะไปติดผู้เล่นของหินงมเปิดยาวขึ้นมาไม่มีเพื่อนเรากลัวจีเลยผู้เล่นของหินงม ตามประกบเบียดขึ้นไปแล้วกระชับพื้นที่ขึ้นมา เดินไปถึงผู้เล่นทางเลนหลังเปิดออกไปที่ริมเส้นทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับพลิกสวยทีเดียวนะครับ ยังไม่เปิดล็อกบอลหนึ่งจังหวะยังไม่เปิดให้มาที่แดนกลาง มาถึงผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดยังไม่เปิดเตะไปติดผู้เล่นเบอร์อะไรล่ะอันนี้ เบอร์ก็อยู่ในเสือพละมันผู้น้อย จะสิว่าจังไหนจะ เออ มันมีเบอร์อยู่นะครับแต่ว่า เสื้อมันตัวเล็กโอ้เบอร์สิบเก้าบ่ โอ้โอเคสิบเก้านะครับ เสื้อเขาไปเล่นกางเกงหลายผลเนาะมันผู้น้อยคือว่าล่ะเสื้อเพื่อไว้โคตรกระไร <laughs> เปิดไปหน้าประตูตรงนี้ลบไปเห็นมือผู้รักษา ยังเหนียวนะครับผู้รักษาประตูของยิงอ้าวจะเล่นแล้วลูกนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายยังอยู่ ที่ผู้เล่นหมายเลขแปด ขึ้นมาติดผู้เล่นหมายเลขสิบเก้า สิบเก้ายังเปลี่ยนยังกันอยู่ มาที่สิบเอ็ดนะครับให้ไป ที่ผู้เล่นหมายเลขแปดจะพลิกหนีเตะไปติดยังอยู่ที่ จังหวะนี้ออกไปก่อนแล้วครับ เป็นบอลทุ่มของหินงมสร้างไพครับ ยังอยู่ที่แดนของหินงมสร้างไพเป็นส่วนใหญ่นะครับในสมัยใหญ่แค่ แต่ว่า เหนียวนะครับยังไม่พลาดแล้วผู้รักษาประตูของหินงมสร้างไพเปิดขึ้นมาว่ากันใหม่นะครับจะพลิกหนีให้ออกไปติดผู้เล่นของผีโขนยังได้ที่ผู้เล่นของหินงมเปิดคืนหลังมาตั้งเกมกันใหม่ ยังได้ผ่านแล้วเปลี่ยนแย่งได้ที่ผู้เล่นหมายเลขแปดมีโอกาสได้ยิงแล้ว การเปลี่ยนตัวให้เดินมาที่กลางสนามนะครับ มาแจ้งกรรมการที่กลางสนาม เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนจุดเดียวที่กลางสนามนะครับแต่ เรียกเอาเลยนะครับแต่ก็ขอแค่มาเปลี่ยนตรงกลางก็พอนะครับ เข้าเข้าออกได้เปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้าได้นะครับ มาที่ผู้เล่นหมายเลขพลิกสวยเดียวนะครับให้ไปที่ สิบ แปดเออจังหวะยังอยู่ที่แปดของพี่ผลคือหลังตั้งเกมกันใหม่ครับ หาช่องจอกันใหม่ว่ากันใหม่ ยังเจอ ผู้เล่นตัวจิ๋วยังสกัดได้ มาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบหกเปิดขึ้นไปที่หน้าเอาเตะ
แลนแลนแลน
นะครับตรงนี้ แรงออกของ โรงเรียนหินงมสร้างไพนะครับ ให้เพื่อนออกมาก่อนนะครับให้เพื่อนมาก่อนแล้วค่อยลงไป เปิดมา กลับจังหวะนี้ก็เอ รุ่นนี้คุณสมบัตินักกีฬาคือไม่เกินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เออสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้นไปนะครับ ไม่จำกัดผู้หญิงผู้ชายเตะได้หมดผู้หญิงบวกได้หนึ่งปีผู้รักษาประตูบวกได้หนึ่งปีนะครับมาที่เพื่อนของผีโขนไปเองแต่ไปที่ เอ้ไม่ทันแล้วตรงนี้ เอ้เหนียวนี่ผู้รักษาประตูเปิดขึ้นมาที่ด้านหน้าไม่ผ่านผู้เล่นของผีโขนเก็บได้ที่ สิบเอ็ดเออออกไปแล้วครับตรงนี้เป็นลูกทุ่มของหินงมสร้างไพบ้า เบอร์ไหนอันนี้คือเสือเสือคือบ่มีเบอร์ <laughs> มาที่สี่ไปเองครับเอ๊ะจังหวะสายเปิดไม่ดีไปติดผู้เล่น <laughs> โอ้ยเนาะ มาที่ผู้เล่นหมายเลขลองยิงไปเลยเอ๊ะไม่ตรงกรอบแล้วครับ บอลสำรองอ่าโอเคครับมาแล้วมาแล้วเอาไปเลยไปเลย เราจะแข่งครึ่งละสิบสองนาทีนะครับในรุ่นนี้ มาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบหกเตะไปติดผู้เล่นของหินงมเปิดยาวขึ้นมาไม่มีเพื่อนเรากลัวจีเลยผู้เล่นของหินงม ตามประกบเบียดขึ้นไปแล้วกระชับพื้นที่ขึ้นมา คืนไปถึงผู้เล่นทางเลนหลังเปิดออกไปที่ริมเส้นทางฝั่งซ้ายฝั่งขวานะพลิกสวยทีเดียวนะครับ ยังไม่เปิดล็อกบอลหนึ่งจังหวะยังไม่เปิดให้มาที่แดนกลาง มาถึงผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดยังไม่เปิดเตะไปติดผู้เล่นเบอร์นั่นแหละอันนี้ เบอร์ก็อยู่ในเสือพละมันผู้น้อย ก็สิว่าจังไหนจะ <laughs> เออ มันมีเบอร์อยู่นะครับแต่ว่า เสื้อมันตัวเล็กโอ้เบอร์สิบเก้าบ่ โอ้โอเคสิบเก้านะครับ เสื้อเขาไปเล่นกางเกงหลายผลเนาะมันผู้น้อยคือว่าล่ะเสื้อเพื่อไว้โคตรกระได <laughs> เปิดไปหน้าประตูนี้ลบไปถึงมือผู้รักษาประตู ยังเหนียวนะครับผู้รักษาประตูของยิงอ้าวจะเล่นแล้วลูกนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายยังอยู่ ที่ผู้เล่นหมายเลขแปด ขึ้นมาติดผู้เล่นหมายเลขสิบเก้า สิบเก้ายังเบียดยังกันอยู่ มาที่สิบเอ็ดนะครับให้ไป ที่ผู้เล่นหมายเลขแปดจะพลิกหนีเตะไปติดยังอยู่ที่ จังหวะนี้ออกไปก่อนแล้วครับ เป็นบอลทุ่มของหินงมและสร้างภัยครับ เรียบร้อยแล้ว ตั้งเกมกันใหม่เวลายังเหลือเยอะนะครับ มาที่ผู้เล่นของยิงงมคืนหลังมาเปิดยาวขึ้นไป ไม่ผ่านผู้เล่นของผีโขนคืนหลังมา ตั้งเกมกันใหม่ให้เพื่อนขยับหาช่องนะครับตอนนี้ ไปไปไม่ผ่านผู้เล่นของ ยังเก็บได้ที่หินงมนะครับ เปิดมาด้านหน้า ให้ออกมาที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดพาบอลจะพลิกหนีแต่กระชากจะหนีแล้วตอนนี้ยี่สิบแปดยังพาบอลไปปั๊มจังหวะนี้ยังได้อยู่ที่ยี่สิบแปดกระชากไปเปิดมาที่ผู้เล่นหมายเลขสี่ มีโอกาสได้จิกสับให้ให้มาที่สี่หกนอกสับโลกนี้ บ้าคือคือคนคือกันแท้ <laughs> ผู้รักษาประตูอ้ายกับน้องบ่รู้จังได <laughs> หยอกล้อกันเลยนะครับมาที่ผู้เล่นของผีโขนติดลงในหินงม ยังอยู่ที่ผู้เล่น จังหวะนี้คือได้ได้ที่เปิดยาวขึ้นมาเอาแล้วครับได้ที่ผู้เล่นทางด้านหน้าเบียดเจ้าแล้วตอนนี้ก็วิ่งควบจีเดียวจังหวะนี้ มีเสียงลูกบีดแล้ว <laughs> ทุ่มมาที่ผู้เล่นทางด้านหน้าเอาแล้วครับได้เปิดขวางมา ติดผู้เล่นของผีโขนจิ้มมาด้านหน้า จังหวะนี้เกิดขึ้นมาที่ผู้เล่นหมายเลขสี่ตัวจิ๋วพลิกจะหนียังได้อยู่ ไม่ผ่านผู้เล่นของหินงม
เดี๋ยวออกข้างเดี๋ยวออกข้างซอเดี๋ยวออกข้างเดี๋ยวออกข้างเดี๋ยว
เปิดมา
เดี๋ยวไปยังประตู
ยังเก็บได้ที่ยังได้ที่สี่
ซอ
สี่ให้คือหลังมาตัดลูกนี้
เปลี่ยนประตูใหม่แล้วได้ยิงแล้วเนาะ เรียกบอลดีขนาดเลยตัวนอน
เปิดเข้ามาลูกนี้พลิกได้จับจังหวะนี้ยังอยู่ เอากลับมาจะได้สวนกลับนะครับผู้เล่นของผีโขน แต่ไปติดหินงมขยันวิ่งเดียวครับไล่มาทุกตัวเปิดยาวขึ้นมาให้วิ่งครับตอนนี้ บอลออกหลังนะครับได้เป็นลูกเตะจากเขตประตูของผีโขนอะคาเดมี่ เปิดขึ้นมาที่ผู้เล่นทางฝั่งขวาจิ้มมาที่ด้านหน้าให้วิ่งครับตอนนี้ผู้เล่นของผีโขน ออกไปก่อนแล้วตอนนี้ ได้เป็นลูกทุ่มของ หินงมโนสร้างไผ่ เล่นเร็วเปิดมายังติดเนี่ยต้องสกัดทิ้งไปก่อนแล้วครับ มาดูกันต่อในช่วงเวลาหลังนะครับ ผู้จัดการทีมหินงมโนสร้างไผ่นี่แก้เกมมาแล้วนะครับบอกให้ลูกทีมเดินเกมเต็มร้อยแล้วครับ ไม่มีอะไรจะเสีย มาที่เพื่อนของผีโขนให้ออกมาที่สิบแปดแล้วครับแต่จังหวะนี้เปิดได้ไหม
โอ้ตายแล้วซอหลุดแล้ว
ยังต้องติดผู้เล่นของหินงม เอ๊ ไปเดียวนะครับถ้าไม่มีเสียงลูกหวีดนี่เล่นไปเลยนะครับ มาที่ผู้เล่นของได้แต้มสูงสุดนะครับได้แชมป์ไป สามสิบหกยังใส่พลิกจะหนียังไปได้อยู่แน่ จะพลิกหนีนะครับผู้เล่นหมายเลขสามสิบหกของโรงเรียนหญิงโรงเรียนสร้างไทย เปิดยาวขึ้นมามาที่ผู้เล่นหมายเลข บอลจะไปเนี่ย ผู้รักษาประตูโอ้จบทัวร์นาเมนต์นี่เก่งเลยผู้รักษาประตูนี่ เหนียวเลยครับผู้รักษาประตูของหินงมช่างไฟนี่ ช่วยทีมเซฟหลายต่อหลายจังหวะนะครับมาที่ ได้ไหม โอ้ย ว่าจะวาเหนียวคุบเตือนสัมบาทเลย โอ้ยเอาไม่ว่ากันนะครับแต่จังหวะนี้มันอาจจังหวะพลาดนะครับ ซีที่กับโรงแรมบ้านแววนะครับ ให้นำนักกีฬามาตรวจหลักฐานด้วยนะครับที่ด้านหลังเต็นท์ผู้บรรยายนะครับ เปิดตรงนี้ หินงม ยังได้อยู่ที่ผู้เล่นของผีโขนนะครับถึงจังหวะเข้ามาที่เจ็ดเจ็ดไปเตะผู้เล่นของหินงมตัดได้เลย หินงม ยังได้อยู่ที่ผู้เล่นของผีโขนนะครับถึงจังหวะเข้ามาที่เจ็ดเจ็ดไปเตะผู้เล่นของหินงมตัดได้เลย ที่ผู้เล่นของหินงมสบาย จะตีไข่แตกได้ไหม มาที่ผู้เล่นตัวจิ๋วยังอยู่สิบเก้ายังวิ่งเบียดไป เรื่องหลังมาที่ผู้เล่นทาง หมายเลขแปดเอาแล้วครับเปลี่ยนยังเล่นอยู่ ตัดได้ที่ ไม่ผ่านผู้เล่นของพี่โขนทิ้งยาวไปด้านหน้าแล้วตอนนี้ ต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะครับผู้เล่นหมายเลขสามสิบ ของหินงมนนสร้างไพ มาที่ มาเตียเอ แต่วืดนะครับตรงนี้ไม่โดนบอล บอลออกหลังได้เป็นลูกเตะจากเขตประตูให้นำนักกีฬามาตรวจหลักฐานนะครับ ในรุ่นยูเก้าเดี๋ยวเราจะเอา มีพศ สองห้าห้าแปดขึ้นไปนะครับ
ไปรถยัง
มาที่ผู้เล่นของพี่โขนมีโอกาสได้ยิงไหมคือหลังเอา ตัดได้ที่หินงม ยังอยู่ที่สามเจ้าไปแล้วอาจารย์ที่หญิง ยังอยู่ยังไม่พ้นขีดอันตราย ให้ออกไป ยังติดที่ผู้เล่นของหินงมสะไพเปิดได้ไหมผู้เล่นเจ็ด แต่เลขคืนหลังมา ให้ไปว่ากันใหม่ หนึ่งแปดนะครับตอนนี้ ถึงว่าบอลออกนะครับ เปลี่ยนผู้รักษาประตูแล้วครับ มาที่ผู้เล่นของหินงมเลย เปิดขึ้นมาไม่พลาดผู้เล่นของผีโขนเลยให้คืนหลังมายังอยู่ที่ ตัดได้ที่ เล่นของ หินงูสร้างไผ่ครับให้จากจิ้มจังหวะนี้ต้องเคลียร์ทิ้งนะครับ หนีนะครับกาจะมาเบียดแย่งกันมาหน้าพี่น้อง ทางจังหวะนี้เปิดได้ไหมยังอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดตัวเล็กของผีโขน คืนไป ให้มาที่ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบแปดคืนหลังมา เดินมาถึงตัวสุดท้ายตั้งเกมกันใหม่หาช่องจอดกันใหม่สิบหกกระชากยังไม่เปิดเปิดจังหวะนี้ไม่รู้กันนะครับบอลย้อนหลัง ได้เป็นลูกทุ่มของหินงูสร้างไผ่ เดินมาอยู่ในโซนกลางเลยลูก โอเคครับ ให้เฮ้ยมาเลยโอ้แทงหน่อยไปหนาบัดนี้ มาที่ ผู้เล่นของ ผีโขนเปิดมาไม่ดีครับเป็นบอลของยังได้ที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดให้ไป ที่ ยังไม่เปิดแหวกจังหวะนี้ยังไปได้ให้ไปถึงเส้นเปิดครับ ยังอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ด แม่ ได้ยิงเลยครับแต่ไปติดผู้เล่นของ หินงูสร้างไผ่ออกหลังแล้วได้เป็นลูกเตะมุมครับ ผู้จัดการทีมของ ผู้จัดการทีม โอ้โห ผีโขนอะคาเดมี่นะครับที่เก็บสามแต้มในนัดแรกไป มีทุนในกระเป๋าแล้วสามแต้มส่วนโรงเรียนหินงูนสร้างไผ่ก็เป็นลุ้นในนัดต่อไปแล้วครับ